นายกล้วยหอม ภาคพิเศษ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟังก์ชั่น อินเตอร์เนชั่นแนล ปรับแผนใช้เงิน IPO ฟังก์ชั่น อินเตอร์เนชั่นแนล กวาดรายได้ไตรมาส สอง ปี หกสิบแปด ที่ สี่ร้อยสองจุดเจ็ดเก้า ลบ และมีกำไรสุทธิ สิบเก้าจุดแปดหนึ่ง ลบ ปรับแผนใช้เงิน IPO จากการขยาย AQUATEK ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนแทน ห้าสิบแปด ลบ เพื่อเพิ่มความคล่องตัว พร้อมตั้งเป้าขยาย AQAUTEK ตามแผนธุรกิจ AGE ส่งสัญญาณบวก AGE รายงานผลประกอบการไตรมาส สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกำไรสุทธิ เก้าสิบสาม ล้านบาทเติบโต หนึ่งร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนขอสะท้อนภาพรวมธุรกิจหลักที่ยังคงแข็งแกร่ง ขณะที่กลุ่มธุรกิจใหม่ โดยเฉพาะธุรกิจดีลเลอร์ขายรถไฟฟ้า อี วี และโลจิสติกส์ ส่งสัญญาณบวกต่อเนื่อง BTS ขาดทุนลดลง BTS งบรวม ไตรมาสที่ หนึ่ง สิ้นสุด สามสิบ มิถุนายน หกสิบแปด ขาดทุนสุทธิ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าหก ล้านบาท เทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อน ขาดทุนสุทธิ สามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสองสอง ล้านบาท เป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของ Recurring EBITDA อย่างไรก็ตาม ถูกหักกลบบางส่วนด้วย และต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มขึ้น โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม